ตอนนี้อยู่กับช่องกัจจังพาเล่น roblox ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้เราจะมาฟาร์ม blox fruit แบบ noob to pro เริ่มจากการต่อยพวกนี้ก่อนเลย เสียงดังไปเบาเสียงกัน โอเคตอนนี้ เราลากมาได้5ตัวแล้ว หลังจากที่ไปนานเลยมาทำคลิป blox fruit ซะเลย เราจะทำไปถึง โลก2โลก3เลย ถ้าไม่ขี้เกียจนะ ต่อยต่อ ถามว่าทำไมไม่ใส่โค้ดต้องรอก่อน เดี๋ยวรอไปก่อนลิงก์เดี๋ยวค่อยใส่ โอเค แล้วก็ตีง่ายนะ พวกนี้ ไปกันต่อ แล้วก็ต่อย น่าจะ สำเร็จแล้วแหละ น่าจะไปเกาะอื่นได้แล้ว โอเค เอ้า ยังเลเวล9อยู่เลย ไปต่อไปต่อ รีบเลย วันนี้เราจะพาไปถึงเกาะบากี้เลยนะ รู้จักเกาะบากี้กันไหม โอเค จนกว่าจะส่งผลได้อะเอาง่ายๆ ไปต่อไปต่อไปเกาะลิง ไปเกาะลิงเกาะลิงอยู่ตรง ฝั่งนี้นั่นไงเห็นละ ไปไปไป แล้วตัดภาพไปตอนที่อันนี้เลยละกันนะทุกคน นี่ก็มาถึง ตอนนี้ก็มาถึงเกาะลิงเป็นที่เรียบร้อยเซฟก่อนเลยแรก เรามาเจอลิงบาบูน มันคือลิงบาบูน ไปเผื่อมีคนสุ่มผลลองไปดู ไม่มีผลอะไรเลย เดี๋ยวใส่โค้ดรอสักครู่ โอเคใส่เรียบร้อย รับ quest กับ adventure น่าจะใช่แหละไป เจ้าลิงบ้า ไอ้ลิงบ้าเอานี่ หลบได้หลบได้เหรอ ต่อยต่อยเอาลิงกระเด็นตก ปุ้ม มามามาเอาต่อมา ตายหมดเลย ทำแบบนี้วนซ้ำไปวนซ้ำมา ระหว่างนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยเพราะจะลงคลิป น่าจะทุกวันแหละ ไม่ก็วันเว้นวัน โอเค ตอนนี้ก็ มาถึงเลเวล13แล้ว เอาลิงหายไปไหน ว้าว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  รับผลด้วยผลได้ส่งผล รับ quest ลิงกอริลลาได้ยัง รับได้แล้ว ไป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  เอาแดดชนต้นไม้เฉย ว่ายน้ำได้เพราะไม่มีผล นี่ไงพวกลิงบาบูน แต่รอบนี้เอ้าลิงหัวขาวทุกคนลิงหัวขาว โอ้โห เพิ่งเคยเห็นลิงหัวขาว อ่ะมีลิงปกติอยู่ตัวเดียวเนี่ย มาดิมาดิเจ็บเจ็บเจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ โอ้ย ไม่ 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 รีบกลับรีบกลับ ไปไป ตุ้ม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  เรียบร้อย ต้องตีอีกเซตหนึ่งถึงจะ ได้ไป quest น่าจะตีไอ้กอริลล่าใหญ่นี่ มันทำเป็นแอคหล่อนะทุกคน เบคอนเนี่ยเบคอนหล่อกว่า โอเค ปับ ปับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอื้อ อีกแล้ว ตายอีกแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้ว เหลือครึ่งหนึ่งที่จะไป ถึงเกาะบากี้แล้วสุ่มผล ขอให้ได้ผลแบบโลเกียแบบ ผลน้ำแข็งผลไฟผล พระก็ได้ผล สโมกผล บากี้แบบนี้ ฟาร์มดี ขอแค่นี้เลย แล้วจะชนะ ว้าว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  เอากอริลล่าผม เอา มาต่อยใส่อีกโอ้โหซ้ำอีกเอา
เขาเนี่ยสู้มันไม่ได้เลยนะ
โอ้โหแบบนี้ก็ได้เหรอครับทุกคน
ก็เลยคู่แข่งกับแก๊งของไอ้หมอจี้การต่อยตีกัน
กอริลล่าผม
ขึ้นสักทีแต่ในที่สุด
เอ้ยสุ่มผลให้หน่อยสุ่มผลให้หน่อย
ก็ได้
สุ่มผล
ที่โดนซัดใส่ราบข้าวเลยครับส่วนแองกี้ก็จะเข้าไปอ่านต่อและจิฟุยุได้ฟัง
สุ่มผลหน่อยเอ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
ที่ตัวเองแพ้อย่าง
ใช้สูตรอะไรอ่ะ
รู้สึกแค้นมากเลยเหรอ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขามาจากโลกสามเอ้ย
พูดจบแองกี้ก็
สุ่มผลสุ่มผล สุ่มผลสุ่มผลครับสุ่มผล
ก็เลยชวนคนรู้จักทันที กี่ปีต่อมาสไมลี่กับแองกี้ก็ได้บอกว่าพวกเราจะไปถามเรื่องแผนที่มั่นของพวกเทนจิกุสักหน่อยพวกนายน่ะรอที่นี่แป๊บหนึ่งนะพูดจบสไมลี่กับแองกี้เนี่ยก็วิ่งเข้าใส่แก๊งเทนจิกุสองคนทันที
ขอผล
เสียงตุ๊บตับ
ขอผล
ทาเกมิจิกับคิฟุยุก็ได้แต่ยืนมองแล้วก็ยิ้มนี่มันไม่ใช่การถามแล้ว
โอ้ย
การ
เอ้ย
ระหว่างที่พวกเขากำลังรออยู่นั้นทาเกมิจิเขาก็บอกกับคิฟุยุไปว่า
ผล control มันฟาร์มไม่ดี
จิกุด้วยคิฟุยุได้ยินก็ถึงกับตกใจเลยทีเดียว
ไม่
ทาเกมิจิเขาเลยพูดต่อไปเขาเนี่ยมั่นใจมาก
มันหยิบมาจากกระเป๋าหรือเปล่าเนี่ยไอคนเนี้ย
ข้ามเวลาเหมือนกับตัวเขาแน่ๆแต่ทาเกมิจิ
ทุกคนคอมเมนต์ด้วยว่าไอตัวนี้มันหยิบมาจากกระเป๋าหรือเปล่า
ที่ฝั่งตรงข้ามทาเกมิจิพูดว่า
น่าจะใช่นะมันน่าจะหยิบมาจากกระเป๋า เอ้า เอ้า ยิงต่อหน้าต่อตาเลยโอ้
เพื่อที่จะให้คิซากิเนี่ย
เสียเวลา
ไอ้เจ้า
เอากลางรูมด้วย
กี้เขาเลยต้องทำหน้าที่นี้แทนอีก12 ปีข้างหน้าไมกี้จึงเกิดอาการหลอน
ไปแล้วมันกลับแล้ว
นั้นเขาได้
ก็คิดว่าจะได้ผลฟรี
ที่จะสร้างประมาณกับตัวเองออกมา
แต่เอาผลนั้นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์หรอก อ่ะ กอริลลายักษ์เกิดพอดี ไป ไป ไปแดดตีแดดตี เอ้ย ไม่ มาดี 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 มาตีเหรอ เตรียมพุ่ง เรียบร้อย โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ย โอ้ย เรียบร้อยเลย หายวับไปกับตา และตัดไปตอนที่กอริลลาจะตายแล้วนะทุกคน ตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วนะทุกคน เลือดมันเหลือแค่นี้ น่าจะผ่านได้อยู่แหละ เตรียมพุ่ง ตบสดๆโอ้เรียบร้อยเลย พุ่งรัว เอาไปอัพเลือดบ้าง ฮะ แต่แค่1เลเวลฟาร์มกอริลลา ฟาร์ม ไปรับ quest น่าจะดีกว่า ไอ้คนนี้มีดาบด้วย น่าจะซื้อดาบจากก่อนแรกมาก็น่าจะดี เอา quest นี้เลย ไปฟาร์มไปฟาร์ม โอ้โห ถ้าเปิด PVP อยู่นะบอกเลยว่าตาย ฟาร์มฟาร์ม ตอนนี้ รู้สึก มันยาวเกินไป แต่ไม่เป็นไร ตัดต่อก็ง่ายชิวๆ ตัดต่อไม่ค่อยยากหรอกมันจะมายากตรงที่ ลงคลิปนานเนี่ยแหละ คลิปต่อไปถ้าอยากให้ทำอะไรต่อจากคลิปนี้หรือว่าจะให้ทำต่อก็คอมเมนต์มา เช่น บอกว่าผมอยากเล่นโหมด ผมอยากให้พี่เล่นโหมด บอกเอ้ยอยากเล่นให้พี่เล่นโหมดออสตาก็ คอมเมนต์มา Roblox Toilet อนิเมะ defense map อะไรก็ได้ ขอแค่ map ที่มันแบบสนุกสนุกก็พอ หรือว่าจะให้ทำ เกี่ยวกับเกมอื่นก็ได้ Free Fire Roblox RoV เกมอะไรก็ได้อะ แล้วตัด ไปตอนที่ถึงเกาะบากี้เลยละกัน โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เกาะบากี้แล้ว ไปเริ่มเลย เอ้ย เห็นกล่องสีฟ้า 1,800เลย ฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มฟาร์ม หวังว่าคลิปนี้จะมีคนกดใจถึง10ไลค์ ถ้ามีคนกดใจถึง10ไลค์แล้วก็ หน้าขาวโชว์เลย แบบหน้าสีขาวเต็มไปหมดเลย เป็นเพราะแป้งครับ เอ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้นี่มันจะมาแย่งเนี่ยผู้หญิง ออกไป ออกไป อย่านะ เอา เขาโดนไฟทีเดียวตาย ฟาร์ม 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 เผื่อเจอ FC มาเล่นด้วย นี่ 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 ต่อยรอ เกิดละ ตี เออ แล้วไป โอเค ความนี้นี่ นี่แหละ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ นี่แหละ เอื้อ โอ้ ตายอีกแล้ว ไปต่อ ไปต่อ ปึ้ม แหลกแหลกแหลก เอาไป เอาไป เอาไปก่อน โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยจะอ่านและตอบให้ดู ไปละ บ๊ายบายบาย